I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านก็กลับมาอยู่กับเกมนินจาเต่ากันอีกเช่นเคย ใน EP ที่8ป่ะ น่าจะ8แหละ โอเคครับ ไป ซึ่งใน part ที่แล้วเรา ไปไหนมาวะ เฮ้ย ใครวะเนี่ย ใส่กระโปรงกันทำไม คอสเพย์เหรอ เฮ้ย ทำไมมัน คอสเพย์เหรอ เอาไปใส่กระโปรง เอาวะ หรือมันเป็นเพราะไอ้ นั่นที่ผมซื้อวะ แล้วมันถึงแต่งตัวอย่างงี้ โอ้โห มาดิ เอาดิ เก็บเหรียญ โอ้ เก็บเหรียญ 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 โอเค เอาวะ นี่ไง มาอีก มาอีก โอ้มี ชาร์จแล้วตด น่าเกลียดเกิน โอเค โห เฮ้ย เดี๋ยวดิ โดดข้ามเลยเหรอ แล้วจะให้ดู ไอ้นี่ทำไมวะ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ทำไงวะ เอ้ย อึ๊บ โอเค ข้าม เย่ โอเคครับ นี่ อันนี้อะไร โอเค พาดี เราจะไปไหนวะ ปีนบันไดได้ปะ ไม่ได้เว้ย อะไรครับ แล้วเขาให้เราไปทางไหนวะ อันนี้เหรอ โอเค ทางนี้เอาวะครับ อ๋อ มีตรง เอ้ย เดี๋ยว ข้างบน มันตดทำไมเนี่ย อุ้ย อุ้ย อะไรข้างล่างอ่ะ เฮ้ย โอ้ คงไปตามหาราฟป่ะ โอเค มันไหลลงมาอย่างนี้เลยเหรอ เนี่ย เอ้ย ทำไมมันแต่งตัวกันอย่างนี้ ว้าว เอาดิ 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 กวนลาน มันกืนยืดกอดอกทำไม ยืดกอดอกทำไม ยืดกอดอกทำไม เอาปะล่ะ เอา ยืนกอดอกเหรอ ชาร์จก่อน โอเค excellent ขึ้นข้างบนใช่ไหม โอ้ ไปแล้วครับ เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหโดดเกินโดดเกิน ว่าพานี้มันจะไม่ตายแล้วตายจนใจ โอเค เอาเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โหเกือบตก ปุ๊บเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอเค โอเค อุ้ยเดี๋ยวโอ้ยเกือบหล่น เกือบหล่นเกือบหล่น โอเค ตดอีกแล้ว ตดทำไมวะ โอเค โอ้ยแย่ ปีนขึ้นตรงนี้เลยอึ๊บโอเค จะได้ไม่โดนควัน ทำไมมันมีควันพ่นออกมาวะ เดี๋ยวขอดูหมด แมปก่อนไปยังไง อึ๊บ อึ๊บโอเค มันให้ไปหลายทางมากเลยอะงงมากเลยตอนนี้โอเคแต่ช่างมัน โอเคโอ้ ตรงนั้นอะไรอ่ะมัน บิบบับบิบบับ ปุ๊บโอเค อันนี้น่าจะ ไม่ถล่มลงใช่ไหม ตดอีกแล้ว ให้มันตดเฮ้ยเดี๋ยวไปได้ปีนอย่างกันดีโอ้โห ปีนทำไม โอเค อันนี้จะพยายามตายให้น้อยที่สุด เอ้ย พูดจะไม่ทันขาดคำเลยเฮียตายแหละ เว้ยไปเลย โอเค โอเคหยุดก่อน โอเค เฮ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบตก โอเค โอเคขึ้นทางนั้นไม่ได้ก็ขึ้นทางนี้อ่ะเดี๋ยวตกใจ โอ้ โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลงเหรอลงใช่ไหม โอเคลงละ โอเคสู้ ชาร์จก่อน ชาร์จ เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โหอืดจังวะ โอ้ย โดน ไอตัวเนี้ย มันเป็นยังไงวะ เอามันก่อนเอามันก่อน ชาร์จชาร์จ หมดยัง ชาร์จอีก โอเค ยังไม่หมดอีกเหรอ ชาร์จชาร์จ อย่าตกลงมาใส่หัวกูแน่เลยโอ้โห บล็อกอีกแล้วเอ้ยนี่กดลานกดลานบล็อกไม่ได้ดิ เอ้ย เอาดิ เอา เย่ อุ๊บโอเค ขึ้นไปเหรอ ว้าว แล้วคนไม่เห็นมึงเหรอ วิ่งอย่างนี้เลยเหรอ โอเค อุ้ยทำไมมันวาร์ปวะ ไป เอา เข้ามาไม่ถึงก็ไม่ให้กูสู้ด้วยโอ้ โอ้เอาดีเอาดีโดนพวกเดียวกันเองอะดิ ชาร์จไอ้อย่ามากอดอกกับพี่อย่ามากอดอกกับพี่น้อง ชาร์จกัน เคเค เค หมดแล้วไปไหนต่อจ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ ทำไมเรามาเดินข้างล่างวะ เป็นข้างล่างอย่างงี้มันคนจะไม่เห็นเราเหรอ เจ โอ้ สู้อีกแล้วปะเนี่ย สู้อีกแล้วปะเนี่ยสู้อีกแล้วปะเนี่ยสู้อีกแล้วปะเนี่ย สู้อีกแล้วปะเนี่ยสู้อีกแล้วปะเนี่ย ชาร์จ ชาร์จใหม่ ชาร์จอีกชาร์จไปดิ เออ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 ชาร์จอีก ชาร์จชาร์จชาร์จเออ ทางไหนวะทางนี้เหรอโอเคเอา ทำไมไปไม่ได้ เอาไม่ใช่ทางนั้นเหรออันนี้เหรอ เอ้ยเดี๋ยวลงน้ำเป็นไรปะเนี่ย โอเค อ่ะลงน้ำไม่เป็นไรเอ้ยตรงนี้โดนไม่ได้ อ้าวลงน้ำไม่เป็นไรแล้วจะมีน้ำไว้ทำไม โอ้ เอาไว้หลอก เอาไว้หลอกควายเหรอ เกินไป ไปไหนไงวะโอเคอันนี้ใช่ไหม สู้อีกแล้วเหรอทำไมสู้บ่อยจังวะ โอเค โอเค เออตรงมาให้หมดเลย ชาร์จ ชาร์จใหม่ ชาร์จชาร์จชาร์จ ทีละตัว โอเค เอาขยับไปได้แหละ เฮ้ย เฮ้ยมาอาวุธ อ๋อ เอา เรามาร่วมมือกันสักกัน จะทะเลาะกันทำไม ไปไหนต่อวะ โอเคได้เป็นลาฟกับตาดิ เปลี่ยนกับรีโอได้อยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวจะไปถึง โอเค ว้าว เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว คู่ดาวคู่ดาว เอาเดี๋ยวทำอะไรของกูวันนี้เดี๋ยว โอเคโดดก่อน ว้าว ผมไม่รู้นะมันคุยอะไรกันเพราะผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะฮะ อะไรวะน่ะ โอเค เอ้ยเปลี่ยนร่างดิ โอ้ยเดี๋ยว ฮู้ โอเค ปีนได้ไหม โอ้ปีนดีกว่าวะ โอ้ย โอเค ปีนอย่างนี้ดีกว่าครับมันจะได้ เร็ว ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวตกปะน่ะโอ้ย โอ้ยตกอีกแล้ว โอเค อะไรวะ ว้าว โอเค ไม่กดไม่ได้ด้วย เอาไม่ถึงวะ เฮ้ย ไอ้จับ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 เอาเดี๋ยว โอเค โอเค เอ้ย อี ไปอะไรวะเอา Shredder อ้าวภาคนี้มันมี Shredder ด้วยเหรอ อ้าว มันมาระลึกกันไอ้นั่นใช่ไหม มันระลึกอดีตกันเหรอเอาแล้วกูต้องสู้กับ Shredder เดี๋ยวนี้ เอาดิ โอเคชาร์จ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูต้องมาสู้กับ Shredder มันคุยเรื่องไอ้ด้านกัน ตีแม่งให้หมด เอาดิ เอาดิเอา เอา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 ว้าว อะเดี๋ยว โอ้ยทำไมตีกูได้วะกูตีมึงอยู่ไม่ใช่เหรอ โอเค โอเคก็ย้อนกลับไปณปัจจุบัน เอาจบแล้วเหรอจบแค่นี้เหรอ โอ้โห เร็วเกิน โอเคถ้ามันสั้นขนาดนี้ เราก็ไปต่อกันอีกด่านหนึ่งแล้วกันเนาะ ขี่ก็ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค Challenge Map Unlock โอเคครับตัดไปอีกด่านหนึ่งเลย โอเคครับ ตอนนี้เอ้ยเกือบลืมดู ตอนนี้เราก็ได้มาเล่นเป็นเอ้าเดี๋ยว โดดเกินไปอีก ตอนนี้เราก็ได้มาเล่นเป็น draft ในโบทของเขาเรียกว่าอะไร Night Watcher ป่ะ โอเคผมจำไม่ได้แล้วมันชื่ออะไรแต่แม่ง เป็น draft ในโหมดที่เท่มาก โอเค ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค โอ้ สู้แล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ทำไม มันดูแต่งตัวเท่จังวะ เออ เอาดี เอาดี โอเค ต่อกันเลยแล้วกัน ต่อกันเลยแล้วกัน โอ้ย เต็มหน้าเลยครับ เอ้ย เอ้ย โอ้ย ต่อยไปโดน โอ้โห สุดอะไรวะเนี่ย กวนตีนจังวะ เอ้ย เดี๋ยว โอเค โดดขึ้นมาจากท่อ บูยอ เฮ้ย เฮ้ย เออ รู้แล้วนะ เอ้ย เดี๋ยว ไอ้พวกนินจาเนี่ยแหละ เอ้า มันแต่งตัวกันอย่างนี้ แต่งตัวกันอย่างนี้เหรอเพื่อน แต่งตัวกันอย่างนี้เหรอเพื่อน โอ้ย เต็มหน้า โอเค โอเค จ้า ชาร์จ เป็นซุปเปอร์ไซย่าไป ชาร์จก่อน อัดหน้า อัดไปอีก หมดยัง ยังไม่หมดเหรอเพื่อน ยังไม่หมดเหรอเพื่อน ไปต่อ ไปต่อเลย ไปอย่างรวดเร็ว โอ้ โอเค ช่วยแล้วล่ะ โอ้ย เรามันร้อน โอ้ย ร้อน เดี๋ยวนะ โอเค โอ้ย เยอะ ชาร์จก่อน เออ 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 เอาอีกไหม มาอีกเหรอ มาอีกเหรอ มา มา มาดิ เอามาดิ ก็มาดิ โอเค โอ้ โอ้ โอเค ไม่โดนตี โอเค เอาไฟดับเฉย เดี๋ยว อ๊บ โอเค โอเคครับ โอ้โห โอเคฮะ ไป ทางไหนวะทางนี้เหรอ ปีนอีกแล้ว ปีน ปีนโอ้ยตดแตก โอเคมันเอาตะหลิวปีนได้ไงวะ เกิดไปลาฟเกิดไป อุ้ยแมวแมว น้องแมว ไป โอเคครับ ลุยไปเรื่อยๆเอ๊ะ โอเคตรงนี้ต้อง โอเคเกือบตก ปู้ยาไป ลุย เออ รู้แล้วเนี่ย อุ้ย เอ้ยเดี๋ยว เออ อย่างนี้ค่อยเหมาะกับการเป็นนินจาเต่าหน่อยตายน้อยอย่างเงี้ย แล้วก็ตายนะ <coughs> โอเคโอเค โอ้ โอเคยาวไปไหมคลิปเดียว ว้า อย่า อย่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยแต่งตัวกวนตีนแล้วเราใส่หมวกกันน็อกด้วยเอ้ยไม่ใช่หมวกกันน็อก เอ้ยใส่หมวกทำไมเอาดิเอาดิโอ้โหมีหลายหมวก เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวโดนจนได้เอ้าตีไม่โดนโอเคเอาดิดิ โอ้โห เอาละเอาไว้เอาไปเพื่อน ต่อยต่อยไปดิ ไปต่อครับไปอย่างรวดเร็วครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน โอเค ไปไหนต่อฮะ โอ้โห5 นาทีเองนะ โอเค เกือบโดดเกินเฮ้ยไฟไหม้เว้ย ใครมันมาเผาอะไรแถวนี้ มึงย่างมันกินกันเลย ย่างมันกินกันเลยแล้วกูจะข้ามไปไงวะต้องลงเหรอ ว้าว ไปทางไหนวะทางนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูต้องไปทางไหน โอ้ย โอ้ยมึงไม่ร้อนได้ไงลาฟ โอเค ปีน โอเค มันต้องไปช่วยคนปะเนี่ย เฮ้ยน้องหมาฟันได้ไหม ไม่ใช่หมาเนี่ยมันตัวอะไรวะ โอ้ยตดอีกแล้วเดี๋ยวก็โดนระเบิดหรอกโอ้ยตกใจเฮียหลอนดีนะด่านนี้มันหลอนดีวะ อ้าว คิดว่าไปช่วยคนปะเนี่ย โอเค ปึ๊บโอเค โอเค โอ้ยสู้อีกแล้วเหรอ สู้อีกแล้วเหรอ สู้เหรอสู้เหรอโอ้ยหอกยาวไปนะเพื่อนหอกยาวไปนะไอ้หอกยาว อุ้ยมันเรียกลูกสมุนเอ้ยตัวนี้มันเรียกลูกสมุนเว้ยโอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ตัวเนี้ยเก็บมันไว้เก็บมันไว้ไม่ได้เรียกลูกสมุน มึงเรียกลูกกระจอกเหรอลูกเล็กๆทุย เรียกลูกกระจอกเหรอโอ้ยเดี๋ยวชาร์จนานไปหน่อย โอเค เอ้ย ไอตัวนี้ธนูธนูธนูโอ้ยโอ้โหสวน สวนเหรอเพื่อนสวนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว โอ้ย เออ เออชาร์จก่อน โอเคอีกตัวหนึ่ง หมดแล้ว โอ้ยไอตัวเล็กทุกสมุนอีกแหละ กระทืบมันไปหนึ่งทีโอ้ยโอ้ยโอ้ย combo มึงจะ combo ก็ดีไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตาย โอเคจะตายจะตายแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นิ้วตะคริวแดกแหละ ไม่ชอบเลยการที่ต้องมานั่ง เอาตะหลิวอะไรฮะแทงกำแพงเงี้ยตึกตัก มันเอาแทงเข้าไปได้ไงวะ เกิน สุดเกินอันนี้อะไรอ่ะ โอเคนึกว่าจะให้ปีนไปทางนั้น ทางไหนต่อจ้ะจ้าให้ทางไหนจอดจ้า โอเคปีนเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อน โอเค โอ้ย อะไรวะ เกินเกิน เกิน โอ้ยเดี๋ยว มันจะไม่ตายเยอะแล้วนะตายเยอะอีกจะได้ โอเคไปต่ออย่างเร็ว โอเคเดี๋ยวออกไปจากนี้ก่อน โอเค โดดไปทีละขั้นเลย โอเค ตายสองทีเพราะตด ตดหรือควันควันหรือตดโอเค เอาไงอะไรต่อลงปะ เอ้ยไม่ใช่ลูก ไม่ได้ลงก็ไม่บอกโอ้โห ขอโทษครับตายเยอะอีกแล้ววาดีกูเป็น character กูหรือไง ต้องไต่กำแพงอย่างงี้น้อง ไหนวะต้องปีนเออเดี๋ยว มันลื่นนะโอ้โห โอเคเอาใหม่ตายเยอะอีกแล้ว โอเค อุ้ยตด เกาะกำแพงครับ เอ้าเดี๋ยว ตกไปได้ไงอ่ะ โดนเหรอเมื่อกี้โอ้ตายเยอะอีกแล้วป่านนี้ก็ตายเยอะตลอดเลย โอเค อือชา โอเครีบไปอะ เดี๋ยวรีบมากไม่ดี อุ๊บโดดก่อนพอสอนมาวิ่งอย่างเร็วครับ โอเค เฮ้ยเจ็บเกือบโดน ไม่อยากเริ่มใหม่เลยเพี้ยน โอเค checkpoint เร็วเร็วเร็วต้องไปให้เร็วฮะ เพื่อคลิปเราจะไม่ยาวมาก โว้โว้โว้โอ้ยเดี๋ยว ตกเลยเฮีย ตกไม่ตายด้วยเว้ย บูย่า บูย่าบูย่าตายไปแล้วบูย่ามึงอะ เออเชออ๋อมันในร้านนี้ที่มันอยู่ในหนังปะ โอเค เอ้ยเดี๋ยว ร้านนี้ไงที่มันโอ้ยเดี๋ยว พูดมากพูดมากโดนตีไปแล้วจะตายเอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาไงเนี่ย ชาร์จก่อนโอ้เออชาร์จ เฮ้ยมันเยอะเว้ย มันเยอะเว้ย อย่าเข้ามาใกล้ผม อย่าชาร์จ ชาร์จก่อนชาร์จก่อนชาร์จก่อนเออเอามาเลย ชาร์จ เอาทำไมตีไม่ได้ชาร์จ ไม่ลงมาละไม่ลงมาแล้วจะตียังไงเพื่อน ลงมาลงมา เออ เต่าน้อยไอ้เต่าน้อยเอ้ย เอ้ย เอ้ยตีไอ้หอกหักก่อนไอ้หอกหักแม่ง แรงเกิน โอ้โจยังไม่หมดอีกเหรอเพื่อน โอ้ยเดี๋ยว ชาร์จก่อนโอ้ยเดี๋ยวชาร์จแล้วเหรอ เออเออเอาหมดเหรอหมดเลยเหรอ เออขอตีทีนึงมาดิ อย่า โอเคกว่าจะหมดไอ้เหี้ย โอเค ไป สู้อีกแล้ว สู้อีกแล้วสู้อีกแล้ว โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวติดอะไร เอาตัวนี้ก่อนมาเรียกคนได้ โอเคโอ้ยโดนจนได้โดนจนได้ ตีซ้ำมันให้ตายก่อน โอเค จะเอาว่าจะเอาว่า มึงเรียกคนอีกแล้วเหรอ โอ้ยเต็มหน้าเอามึงก่อนนี้แหละ เออ โอเค จบไปแล้วครับกับ part นี้ ขยับไม่ได้ละ โอเคครับเอาเป็นว่าเป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้ โอเคมันก็ไม่ยาวมากเนาะ2ด่านก็ประมาณ20กว่านาทีเอง ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ ก็ผมว่ามันได้แค่จะจบแล้วแหละเกมนี้นะ ก็อันนี้ก็มีเท่านี้แล้วครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบาย